ถือเนตร
Please, no!
เก่ง
รู้อยู่ว่าเรามันสายจิตสัมผัสอยู่แล้วพี่ดิว
เหี้ยของจริงว่ะสารบัตรกูเอิญสุขภิบาล
ไหนดิ
หมด
น่าที่น่าไปเชียงใหม่ทุกคนพาที่ไปหาเด็ก
เฮ้ยเด็กอะไรพี่พูดจาดี
เหมือนว่าเด็กที่โรงเรียนไปทำบุญนู่นนั่นบนเขา
ๆใช่ผมชอบทำบุญ
ทำบุญในวันนั้นไปเห็นที่โคโยตี้ให้เป็น400-500อ่ะ เรียกเขาว่านั่งตักหน้ามาของที่ตอนน้อยเป็นไร้บายอ่ะของพวกนั้นนะ
มีสองตัวพี่
พอเวลาป่วยหรือไปทำงานก็ไม่ค่อยได้ stream ทุกคนนี่ครับ
เที่ยวสนุกไหมเที่ยวสนุกไหมเหรอให้พี่ดิวรีวิวแล้วกัน
เดี๋ยวพูดถึงมันแล้วผมสุดแล้วผมอ่ะทุกคนคือแบบว่าไปเที่ยวกันผมนอนอยู่ห้องทุกคนไปดำน้ำกันนอนอยู่ห้องมีคนนะสองคนตรงกลาง
เดี๋ยวแล้ว
Enemies ahead!
พี่คงต้องไปเปิดหน้ามัน
พี่คนต้องแบบต้องได้บายมันอะไรเงี้ยนะ
เปิดซิงเลือดสาดเลย
ตอนนึงกลับมาเอา UMP ก่อน โอ้โห พี่ดิวไปเติมเอิญหน่อยดิพี่
พี่ติดว่ะหน้าบ้านพี่มีตัวหนึ่งเหมือนกัน ระวังนะพี่ไปไม่ได้
เรื่อง
หัวแตก
กำลังไป นี่ตัวหนึ่ง
Watch out!
ถือเนตร
ตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งบ้านพี่ บ้านเล่นนะ พี่ติดเหมือนกัน
เพื่อฉันบอก
เอาวะกู
เก่ง
บ้านพี่ตายสองนะ
โอเคพี่กำลังไปครับ
ของแท้พี่ของแท้ป่ะพี่น้อง
มันอยู่ไหนอะพี่อีกสองตัว
ไม่รู้อ่ะมันตายสองแล้วแต่พี่ไม่อยากทำมันเยอะพี่สงสารมัน
เอ้ยใจบุญไปอีก มันมีปืนเขียวเหลือป่ะพี่
ไม่มีเลยมันมี AK กับอะไรไม่รู้ พี่เอา DP ยิงมันเอา DP เปล่า ยิงมันเลย
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงไอเอิญวะพี่
กระสุน ไปพูดเบา
หรอผมไม่ได้ยินเลย
ไม่เอาพี่ดิว
เออมันไม่ได้พูดพี่
เอา
พี่โยนให้แล้วเอ้า
I got supplies.
พูดอยู่กับพี่เนี่ย
พี่ฟังมันในดิสเหรอ
ไม่ นี่มาคุยกับพี่อยู่เนี่ย
พี่จะผม
ไม่
เหรอ เอ้ยมันอยู่แหลมมันอยู่แหลม
คุยกับพี่ได้ไงวะ
จะไปคุยกับ
อ๋อใช่ผม
เอ้ากูดิ
พี่ได้ไง
เปิดไมค์อยู่
ไม่ก่อนอันนี้มึงไม่ได้เปิดมามันอยู่แหลมตัวนึง สองตัวอยู่แหลม
ก่อนหน้านี้ลืมเปิดไมค์
อ้าวแล้วกูคุยที่มึงได้ไงวะ
ผมก็ไม่รู้
อ่ะ วิกฤต
แหลมสองตัวอยู่ด้านหลัง
นะเราแบบรู้อยู่ว่าเรามันสายจิตสัมผัสอยู่แล้วพี่ดิว
หรือว่าแบบ เหี้ยของจริงว่ะสารบัตรกูเอิญสุขภิบาล
ไหนดิ
หมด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 
คนดูว่าผมของแท้ไม่กูได้ยินตลอดเลยนะเว้ยแบบมีติดพันสองตัว บ้านนี้มีเลย มึงก็ตอบกูตลอดนะเว้ย
เฮ้ย
เออ ไหนพี่ของ
เสียงใครวิ่งวะอยู่นี่อยู่ market
Watch out!
โทษ
อุ้ย
บอทนี่อยู่ข้างบนนี้
สวย
สองตัว
Watch out!
reset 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 reset
มันไม่มี feel เล่นเลยอะตอนนั้นเบื่อแบบอยากเลิกเล่น มีคูณสามเหลือนะ
เขาใหญ่ทริปหน้าที่น่าไปเชียงใหม่ทุกคนพาที่ไปหาเด็ก
เฮ้ยเด็กอะไรพี่พูดจาดี
เหมือนว่าเด็กที่โรงเรียนไปทำบุญนู่นนั่นบนเขา
ๆใช่ผมชอบทำบุญ
ทำบุญในวันนั้นไปเห็นที่โคโยตี้ให้ไป400-500อ่ะ เรียกเขาว่านั่งตัก
คือตั้งแต่ฉันเกิดมาผมไม่เคยเข้าพี่ไปเห็นใคร
พี่ครับ
พี่เข้าไปเองวะ
อ๋อ
พูดได้ไหมพูดได้ดิ
โทษทีสงสัยได้มันหน้าคล้าย
เบาไม่ได้สปอนเซอร์
โก้เปล่า
เฮ้ยเฮีย
โอ้ยโอ้ย
ใครมันยิงอะไรมันยั่วมือจังวะ
พี่นี่ขอโค้ดความไวหน่อยเดี๋ยวพิมพ์ เฮ้ย กดแคปไว้เลยนะ ลืมทำไว้ตอนแรก กดแคปไว้เลยนะครับ ได้แล้วรถคว่ำป่ะเนี่ยพี่ ใช่รถที่ขับ
ไม่คว้ามรถมันยิงจะมียิงยาง
รถคว่ำ
มันยิงยางยางมันแตก
รถคว่ำพี่รถคว่ำ
รถปัดรถมันอะนะ
รถพี่แหละ
เย้ย
พี่ขับรถคว่ำบอกยางแตกกันเลย
เจ็บ มีคนมา
นอนเปิดร้านไหน กินอะไรนะ
เอ่อ จอร์ดน่าจะมี
ใครยิงยางกูวะเมื่อกี้
ไม่มีพี่รถคว่ำยางอยู่ครบเลยพี่ขับรถคว่ำ
คนดูนี่คนดูนี่งูพิษนะเว้ยไอ้ดิ
กูคิดอะไรผมมาหันไปเห็น พี่แหละ
หงายท้องเหรอ
เออ พี่นี่ต้องจัดแล้วคันนี้
จอมืด
ใครจะเปลี่ยน เปลี่ยนเอง
อ่ะ กูขับมา ไม่มีใครเอากูเลยเหรอเจอรถไปไม่มีใครเอากูเลยเหรอ
เออ รถใหม่ปุ๊บเลี้ยวย้ายเลย
วัยรุ่นแม็กซ์เลยนะ
เย้ยสปอนเซอร์ครับผมเข้าได้ครับ
เฮ้ยรถมาปะไม่ใช่มีรถอีกคันนึง
จอดนี้ดิ
คนดูช่วยกันเรียกร้องสปอนเซอร์หน่อยคนดู
เฮ้ยมีรถขับ
เฮ้ยดีไปรถเพิ่ง เข่าอ่ะ
Watch out!
เดี๋ยวผมขับตามให้ก่อน
ปีที่แก้ม
พี่เดวขับตามมาพี่ผมตามอยู่
ตามเปล่า เออ พี่เอามันแน่พี่เคมายเลยป่ะ
แต่เหมือนรถมันจะเร็วกว่าเราปะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยหน้า
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
โอเคเห็นแล้วพี่ สวย
ไหนอยู่ไหน
ลงเนินไปแล้ว
ไอ้เอิญขอกูไปด้วยเอิญขอกูไปด้วยขอไปด้วยขอไปด้วย
ขับไปไหนของมันวะ
อุ้ย
เชี่ยมันขับไปไหนแล้ววะ
เท่เกิน
อ๋ออยู่กลางทุ่งเอิญเห็นเปล่า
ดีที่กัน
ตกรอบเลยกู
ไหนวะ
กลางทุ่งอ่ะกลางทุ่งอ่ะขวาขวาเห็นเปล่าขับไปบ้านแฝดแล้ว มันขับหนีเหลืออะไรวะ โอ้ยมันดิฟอะไรทั้งหนาวะ
ที่แม่งเท่ว่ะไปดูแม็กนันเลย เฮ้ยเอาไปเอาดับเอาดับ อุ้ยคนดูดูปืนผม คนดูเราดูนะ จึบหน้าไม้
เย็ดลูกพี่เอาเรื่องจัดเลย
เฮีย ของแท้ว่ะคนดู
โอเค
เฮ้ยระวังรถระเบิดนะ ระวังรถระเบิดถอยออกมาก่อน ระเบิดแล้ว
ไอ้เหี้ยน้องไอ้หนุ่มนี่คือแบบหน้าของซี่ตอนโดนไดบายอ่ะ
สวัสดีครับพี่ซุย
มันแปลกๆว่ะ
อุ้ย
แป๊บนึงขับไปเช็คก่อน
คนดูช่วยพูดด้วยว่าใครมันโนหนึ่งปืนหน้าไม้ในประเทศไทย
มาปะทะกันเอง
ขอโทษทีครับผมโม้อยู่ ไปครับพี่
เฮ้ยมีคนยิง flare กันจิ๊กซอว์
เอามัน
นี่ไงอยู่ตรงเขา ตามมาตามมา อยู่บ้านนี้
พี่รถคือภูวิมาก
อยู่บ้านที่ mark เลย flare กัน
ใช้สอดเสียบหูฟังใช่ไหมครับผมไม่ช่วยครับผมให้คำแนะนำไม่ได้จริงๆนะคุณทวีสินครับ ขอโทษด้วยครับ
เฮ้ยมึงไปหน้าเนินเลยเฮีย
ผมไม่
ไปหน้าเนินนี้เลย
พร้อมเอิญ
ไปดิเอาเดี๋ยวกูไปเองก็ได้
มันออกปะล่ะ
มันยังไม่ออกพี่
เดียวไปลุยพี่ชาร์จเลย
หน้ามาของที่ตอนน้อยเป็นไลฟ์บายอ่ะของแค่นั้นนะ ดูในบ้านให้
มีสองตัวพี่ ในดอก
โดนระเบิดมันตายพอดี ครับ
ไอ้เฮียรถกูหาย
วิ่งรถทองข้างใน
มีคนยิงรถกู
พี่ข้างในเป็นสีทอง
ใครยิงท้ายรถพี่
มีคนยิงรถมีคนยิงรถผมยางแตก
มาพี่ขึ้นรถมา
เย้ย
ไม่เห็นคนยิงนะพี่เอ้าเฮียรถคันนี้โดนยิงไปแล้วคันหนึ่ง ล้อหนึ่ง
เออมีคนยิงว่ะล้อหน้ามันแตก
พี่อยากกูแตกเหมือนกัน
เฮ้ยเออมีคนสะกิดอยู่
ไอ้เอิญไอ้เหี้ยเอิญยิงปะเนี่ย
ตรงนี้พี่น่าจะตรงนี้น่าจะมา
ไม่ได้ยิงล้อหน้าก็แตกแต่ล้อหน้าไอ้นี่แตกเพิ่งเห็นตอนขับอ่ะ
ตรงนี้น่าจะยิงพี่มาส้ม
ไอ้เหี้ยกูชักโมโหนะ
ไม่ได้สนใจมัน
ไอ้นี่ใจบายแม่งที่ใครยิงยางเราเมื่อกี้เอามันดิ
ไม่รู้อ่ะไอเอิญไปฆ่าใครอีกแล้ววะน่า
Watch out!
ไอเอิญมึงแบบต้องเปิดหน้าแรกเหรอ
มิก
มันน็อกสามแล้วเอิญ
นี่เอาใหญ่เลย แต่จะไม่ใช่อะไรกลับมา
บ้านระเบียงเมืองน้ำ
เอาหมด
ไม่หมดมั้งไม่ชัวร์ว่ะกูเห็นมันหลายตัวนะ
ยังหายไปสองหายไปสอง
ไม่หมดไม่หมดดิ
ลง อยู่ไหนนี่ไอ้เหี้ย
เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งแถวเสามั้ง
ลุย บายบาย
ไม่มีรถมาหลัง
เข้าหัวเข้าตัวไปละ
กูจะน็อกแล้วว่าใครยิงนะ
กูเข้าหัวเข้าตัวไป
ไม่ขาดหนึ่งไงตรงเนี้ย
หมดปะ
ไม่ตรงเรายังไม่เคลียร์เลย
เฮ้ย
เข่า
มันเจ็บอ่ะไปโดนหัวไปต้องนัด
ไอเอิญมึงชุบดิ
แป๊บนึง
เจ็บ
ครับพี่นิวจะได้
สบายสบาย เอายาบอกพี่พี่ยาให้
กูเสี่ยวไอ้ตัวหนึ่งเนี่ยคือไอ้คนนั้นเบ้าที่ขับรถไปอ่ะ
ไม่ตีนั้นมันสองตัวแล้วนี่
ไปไหนวะ ชัดเจนอยู่บ้านนู้น
มาขับรถมาดิ เข้าหัว
ไป ขับรถเข้าวงมาละ
เสียงมันเหมือนจอดเลยนะ
ขับรถเข้าวงมาละไม่พี่ ไปเลย มันจะไปดักเราเราต้องเข้าอีกทางหนึ่ง บ้านนี้มีตัวเดียว
เรารีบไปไหมจะได้เข้าวงได้
เข้าวงดีกว่าเออ มา เฮ้ยเราคันนั้นจะพังแล้ว
เออ ไม่ใช่ปัญหา
มึงไปทางไอ้นี่ดิล็อกซอกดิไปทางนั้นทำไมเดี๋ยวโดนมันดัก
เฮ้ยคนจริงสู้ดิ
ตายไม่รู้ด้วย
ใจสู้หรือเปล่าอ่ะแค่นั้นแหละ
กูเอาแน่แค่นั้นอ่ะวันนี้กูเข้าปักพอดีเลย
ใจสู้หรือเปล่าอ่ะ
พี่ดิวดาเซียพี่
ครับเห็นแล้วเดี๋ยวเอาคันก็ได้
เฮ้ยมันอยู่ทางซ้ายมันอยู่ซ้ายเราเรารถมาจอดทางซ้ายเราอีก <laughs> พี่ดิว
ซ้ายเราคือตรงไหนวะพี่
ลงแรงจังนี่ตรงนี้มาร์คส้ม แต่มองไม่เห็นคนหรอก
เป็นเรื่องที่พี่ปั๊มยาอยู่
ไปพี่ระวังทางซ้ายมาร์คส้มระวังมีคนนะพี่
แล้วตัวคนอยู่ไหน
ไม่รู้ว่ะกูไม่อยู่แล้วตรงเนี้ยกูจะตายอยู่ตรง
ไอ้ที่เติมน้ำมันคันนั้นเปล่า
ไม่พี่ไม่ ไม่หมู่บ้านไม่มีคน หมู่บ้านนี้ไม่มีคน มันน่าจะอยู่แถวขอบวงกันไอ้สองตัวนี้
หืม
ไม่มีรถเพิ่งผ่านมานอกวงดิ
ใช่ ไหน กูรอรับอยู่กูรอรับอยู่
Watch out!
ไอ้ดีข้างหน้าเรามีคน
เออรู้แล้วไอ้พวกนั้นแหละพี่เอดับอะไอ้ที่เอดับนั่นแหละ
ไป
เห็นแล้วพี่วิ่งอยู่ ตรงนี้พี่
Marked a location.
วิ่งอยู่ตรงไหน
นี่ข้างบนนี้เลยมาร์คส้ม มาพี่พี่เดียวตามผมมาพี่ ขึ้นข้างบน
เขาบอกว่าคนดูเขาบอกว่าตี้หนูอยู่บนหลังคานะพี่
นี่อะไรเนี่ยหมู่บ้านยิงอยู่ เอิญขับปาดได้ปะ
ตรงไหนอะ
หมู่บ้านหมู่บ้าน
เอาดิล็อกเลย มันก็ยิงสิหลังคาเนี่ยอยู่บนหลังคานะ
ดิวขับชนแล้วน่ะ ดิวบ้านนี้ตัวหนึ่งพี่
Watch out!
น็อกน็อก
อะไรสองตัวคนละสองตีเหรอ
Watch out!
เออไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
เอาไอ้ดับดิ
เจอดับแล้วมันขาดนัดเดียวมันกำลังจะตามกู
Watch out!
เอื้อเหี้ยแล้วไง ดีดีอย่าทำอย่างนั้นดี
คุยแล้วบอกมันกำลังทำ <laughs> ขนาดนั้นเดียวอะไรกูยิงไปแม่ง
กูยิงไม่โดนในเวท
ยิงโดน พี่ดิวซ้ำให้หน่อยดิพี่บ้านนั้นอะ
มองหาอยู่
Watch out!
เฮ้ยดับท้ายแล้ว
อืมแล้วผมปา เดี๋ยวลงมาพี่ เดี๋ยว ลงมาพี่ดิวลงมา เดี๋ยวระวังระเบิด
เอื้อ ดิวลาก่อน โดนลากก่อนจบ
<laughs>